ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์บนหน้าโพสต์ Facebook ของเราเนาะใครนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับยอดแชร์น้อยๆนะครับไม่เปิดการมองเห็นของโพสต์เลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวลิงก์เราได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลย เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเนาะเขาก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนผู้คนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อก็ใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเขาก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยเนาะหลักๆนะครับก็จะมีทาง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับหลักๆเนาะเดี๋ยวผมก็ลองใช้ในด้านของเพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้เนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เราต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันเนาะลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ ที่เราอยากจะเพิ่มยอดแชร์นะครับไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยเนาะจำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมันสูงกันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยไลค์ของเราก็ตกไม่ใช่หนึ่งร้อยไลค์เนาะหนึ่งร้อยแชร์นะครับก็ตกอยู่แค่สี่บาทเองเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet อังเปา Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซี เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสมนะเกิน ห้าร้อย บาทขึ้นไปแล้ว เขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะทางเว็บไซต์เขาก็จะมีมากกว่า เจ็ดร้อย กว่าเรื่องเลย มีทางภาคไทยและซับไทยนะครับ ใครที่ว่างๆก็อย่าลืมนะครับ กดเข้ามารับชมกันได้เลย ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้ว ใครที่หาบริการไม่เจอก็สามารถมาเลือกหาในบริการทั้งหมดตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์เขาก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านหรือกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินตอบสามารถในแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลยถ้าเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินกันได้เลยเนาะแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้เนาะเขาก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็ให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครนะครับที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพนะครับหรือว่าหลักฐานต่างๆ ก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นเรากดส่งต่อด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดแชร์ของเราดีกว่าว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นเรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะอ่ะตอนนี้โพสต์ของเราที่เพิ่มยอดแชร์ไปก็มีแค่ หนึ่งร้อยสิบแปด คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะเรามาดูกันนะครับอ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยสิบแปด คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตรงตามจำนวนที่เราเลือกไว้ในเว็บไซต์เลยนะครับก็ไม่ต้องรอนานให้มันเสียเวลามากเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์เราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณนะครับเติมต่ำหรือบาทขึ้นไป คุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ลิงก์นะครับผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้ว หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลย ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ